มาอัปเดตผู้ชายคนนี้นิดหนึ่งนะ เมื่อวานมีการ testify กันอย่างที่เราคุยกันนะว่าต้องจับตามองเอ่อมีประโยค สอง เรื่องที่คุณจะต้องจับตามองเกี่ยวกับผู้ชายคนนี้นะครับ อย่างแรกก็ยังยืนยันคำเดิมนะว่าคริปโตยังเป็น fraud เป็น abuse เป็น misconduct นะครับ ยังยืนยันคำเดิมผู้ชายคนนี้หนักแน่นดันภูผานะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนใจแกได้นะ แกก็ยังยืนยันว่าทั้งหมดทั้งมวลมันคือ fraud นะจ๊ะนะคริปโตอ่ะลองฟังแกพูดนิด นึงนะ
Help protect Americans from the crypto abuses that cost consumers billions?
Um, if they were to live up to the investor protection built into their current laws, it would help investors. But right now, unfortunately, there's significant noncompliance, and it's a field which is rife with fraud, abuse,
อืม
and uh, misconduct.
That help protect Americans from the crypto.
อืม บอก ตอนนี้ก็มีแต่ fraud ตอนนี้ cryptocurrency มีแต่พวก fraud พวกไม่มา register พวกอะไรเนี่ย misconduct นะฮะก็อ่ะยาวกันไปนะ ก็ท่าทีนี่จะยาวแน่นอนนะครับ และสุดท้ายครับนี่ข่าวนี้น่าสนใจนะ ก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือยอมรับครับว่าใช้ เอ ไอ ในการตรวจจับนะแกรี่เกนสเลอร์ครับบอกว่ากลตสหรัฐเนี่ยใช้ เอ ไอ ในการตรวจจับนะว่าใคร misconduct นะครับ โดยการเช็ค pattern นะ pattern การเอ่อ pattern ไม่รู้ pattern อะไรนะ behavior pattern ของแพลตฟอร์มต่างๆ ว่าแบบเนี้ยเข้าข่าย misconduct เข้าข่ายแบบเป็น scam เข้าข่ายเป็น fraud นะครับ งั้น เอ ไอ แกคงมีปัญหา ถ้าถ้าถ้าแกบอกแกใช้ เอ ไอ นะ แกใช้ เอ ไอ เพื่อจะเตือนว่าอันไหน fraud อันไหนไม่ fraud งั้น เอ ไอ แกคงมีปัญหา เพราะ เอ ไอ แกรู้สึกจะทำงานไม่ค่อยเที่ยงธรรมเท่าไหร่นะครับ ก็ไปเอ่อ Ethereum มี Ethereum ขายอยู่คือมี Ethereum เทรดอยู่คือผิดนะครับ แล้วก็ไปฟ้องแค่บาง exchange บาง exchange เขาก็มี Ethereum กัน คุณก็ไม่ฟ้องนะฮะ แล้วก็แค่บางส่วนอ่ะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ บางเหรียญโดน บางเหรียญไม่โดน ทั้งๆที่มันก็ใกล้ๆเคียงกัน แล้วก็อะไรของแกนะ หลายเรื่องเลยนะฮะ แล้วก็เหมือนทำหวังผลหลายเรื่องเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย <laughs> ถ้าแกบอกแกใช้ เอ ไอ ก็คือ เออแกก็ เอ ไอ แกคงจะมีปัญหานะ แกคง train Data ไม่ดีพอหรือเปล่า <laughs> นี่คือแซวแกเล่นนะ แต่คือแกแกคงรู้ดีแหละนะ แกก็บอกว่าแกใช้ เอ ไอ ในการตรวจจับนั่นเองนะ แกยืนยันว่าทุกอย่างยังเป็น fraud แล้วก็ผมเนี่ยใช้ เอ ไอ ในการตรวจจับว่าใครทำผิดอะไรบ้างนะครับ ท่ามกลางกระแสที่แกรี่ก็ยังยืนยันว่าคริปโตมันก็คือ fraud นะครับแฟรงกินครับ fund manager อันดับประมาณสัก ยี่สิบแปด เราเห็น BlackRock เราเห็น Fidelity เราเห็น VanEck นะหลาย ๆ เจ้าเนี่ยมายื่นขอ Bitcoin Spot Bitcoin อี ที เอฟ นะครับ Franklin มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มายื่นเช่นเดียวกันนะขอ Spot Bitcoin อี ที เอฟ โดยที่ Franklin ใหญ่แค่ไหนก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า trillion asset manager นะครับ ว่าไปแล้วเนี่ยไปส่อง ranking นิดนึงนะ คุณอยากรู้ไหม Fund Manager ในโลกนี้ใครอันดับหนึ่งนะฮะ นี่ BlackRock BlackRock อันดับหนึ่งถูกป่ะ เก้าจุดสี่ trillion นะฮะ อันดับสองนี่ยังไม่มา อันดับสามเนี่ย Vanguard มาแล้วนะ เจ็ดจุดสอง แล้วอันดับสี่เนี่ยก็ Fidelity นะฮะอันดับสี่เป็น Fidelity เอ่อเลื่อนลงไปเนี่ยเอ่อ เจ พี Morgan Chase อันดับแปดด้วยนะ แต่ว่าไอ้ Franklin เนี่ยน่าจะอันดับ ยี่สิบแปด เดี๋ยวผมขอไปดูก่อนนะอ่าฮะ Franklin อยู่ไหนเนี่ย อ๋อ อันดับ ยี่สิบสาม โทษทีไม่ใช่ ยี่สิบแปด นะฮะเนี่ย ยี่สิบสาม นะครับ ก็ประมาณ หนึ่งจุดสาม trillion นะในอยู่ตรง North America นะอันดับ ยี่สิบสามอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อก็เป็นอีกข่าวหนึ่งแล้วกัน Invesco มันก็มาแล้วนะก็ Fund Manager ดังๆของโลกหลายๆเจ้าก็ขยับเข้าสู่คริปโตเคอเรนซีนะครับก็ไม่สนใจนะว่าแกรี่จะพูดอะไรแต่ว่าตูขอยื่นใบสมัครด้วยคนนะฮะไม่อยากตกรถขบวนนี้อะไรประมาณนี้นะฮะทุกคนก็ว่ากันไป